สวัสดีค่ะ วันนี้คนน้ำพอง Channel สิมารีวิวรถค่ะพี่น้องค่ะเป็นรถใช้งานรถพร้อมใช้งานได้เลยซื้อไปคือบ่ได้เฮ็ดหยังสิเปลี่ยนแต่หม้อแบตให้หม้อแบตก็เตรียมมาไว้เรียบร้อยแล้วหม้อแบตเก่าเฮาสิเปลี่ยนออกค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะก่อนสิไปเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพอง Channel เนี่ยเด้อค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะเดี๋ยวมาค่ะมาเบิ่งค่ะมาค่ะมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะอันนี้สิเป็น อันนี้สิเป็นมิตซูมิตซูสตาร์ด้าค่ะนี่ค่ะเครื่อง สองพันห้าร้อย ค่ะราคาต่ำๆเลยได้มื้อนี่อันนี้เป็นล้อเป็นเป็นเป็นล้อเป็นล้อแม็กค่ะพี่น้องค่ะเป็นล้อแม็กดอกยางดอกยางใส่ไปอีกได้โดนอยู่แต่ว่ากับบ่หนาปานใดดอกยางใส่ไปอีกโดนค่ะเป็นล้อแม็กเลยค่ะเด้อเครื่อง สองพันห้าร้อย เครื่อง สองพันห้าร้อย เป็นมิตซูสตาร์ด้าค่ะ เดี๋ยวเฮาเบิ่งรอบคันก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเบิ่งรอบคันก่อนเดี๋ยวคนน้ำพอง Channel สิให้เบิ่งเครื่องมัน ค่ะ นี่ค่ะสีราคาพอฟังได้ค่ะราคาต่ำๆสีเดี๋ยวฟังเสียงก่อน สีเดิมๆสีเดิมๆบางๆค่ะพี่น้องค่ะสีเดิมๆบางๆเลย สีเดิมบางค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมีตำหนิกับตรงนี้ขูดขูดขีดแน่นิดหน่อยค่ะ ขูดขีดแน่นิดหน่อย เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะมาเบิ่งรอบคันก่อนเลย มาเบิ่งรอบคันเป็นมิตซู มิตซูสตาร์ด้าค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ ซุ้มล้อด้านหลัง ซุ้มล้อด้านหลังแห้งๆค่ะ แห้งๆเลยค่ะ คันซี่เบิ่งดูซองเบิ่งคันซี่ก่อนเด้อค่ะเด้อค่ะคันซี่ คันซี่บ่ผุบ่ดามบ่พัง ค่ะคันซี่ดีๆเลยบ่พังบ่ดามค่ะพี่น้องค่ะคันซี่เดิมๆเลย อ่ะเครื่อง ซุ้มล้อด้านหลังแห้งๆค่ะซุ้มล้อด้านหลังแห้งๆเลยค่ะ ก็มีตำหนิแน่นิดหน่อยเด้อค่ะเด้อค่ะเฮาขายตามสภาพเนาะ ขายตามสภาพพิจารณาเอาค่ะนี่ค่ะ มองนี้คือตำหนิค่ะห้อยขูด ห้อยขูดห้อย ห้อยขูดห้อยชนอีหยังแน่นี่ไปตำอีหยังแน่นี่ล่ะนี่สีถลอกมองนี่ล่ะค่ะนี่มองที่เป็นตำหนิ ค่ะมันหะเนาะค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งข้างหลังก่อน โอ้ยคืออันนี้เหียนเถอะวะ เด้อค่ะนะค่ะ นี่ ซุ้มล้อด้านหลังค่ะนี่อันนี้ดอกยางหนาๆค่ะเป็นเป็นยางอะไหล่ยางอะไหล่ก็มีนะค่ะเด้อค่ะแหนบบ่ได้เสริม แหนบบ่ได้เสริมยางอะไหล่มีครบค่ะเพิ่น ยางอะไหล่ครบเลยป้ายทะเบียนฉะเชิงเทรา สี่เจ็ดห้าห้าค่ะเป็นมิตซูสตาร์ด้าค่ะ ไอ้ นี่ก็มีค่ะแม็กไรเดอร์แม็กไรเดอร์มีให้มาพร้อมเลยค่ะแต่ว่ารถบ่ได้ทำความสะอาดนะค่ะคือรถรถไอ้จอดรถจอดรถบ่ได้ใช้งานแต่ว่าสภาพดีๆเฮาซื้อไปคือพร้อมใช้งานได้เลยเฮาสิได้เปลี่ยนแค่หม้อแบตบ่แมทเฮาก็เปลี่ยนมาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวคนน้ำพอง Channel สิเปิดด้านหลังให้เบิ่ง ค่ะ แม็กไรเดอร์ดีๆค่ะแม็กไรเดอร์ดีๆเลยค่ะคือซื้อไปพร้อมใช้งานซื้อไปพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ ใครสนใจจังใดก็ต่อรองกับเจ้าของรถเอาคนน้ำพองสิขึ้นเบอร์โทรเจ้าของรถให้ มีเหลี่ยมมีหยังพร้อมโอนเด้อค่ะเด้อค่ะบอกไว้ก่อนเลยมีเหลี่ยมมีหยังพร้อมโอนซื้อไปพร้อมใช้งานได้เลยเดี๋ยวมาเบิ่งมาเบิ่งซุ้มล้อด้านด้านฝั่งคนขับเนาะค่ะเนาะ เป็นซุ้มล้อด้านหลังซุ้มล้อด้านด้านหลังฝั่งคนขับ ซุ้มล้อหนาๆแล้วแห้งๆซุ้มล้อแห้งๆค่ะนี่ดอกยาง ดอกยางหนาๆเป็นล้อเป็นล้อไอ้แม็กค่ะดอกยางตัวนี้หนากันนี่ ดอกยางดีๆใส่ไปอีกโดนนั่น ค่ะ แหนบบ่ได้เสริมได้ค่ะนี่แหนบบ่ได้เสริม แหนบบ่ได้เสริมยางอะไหล่มีครบ สีบางๆตำนี้ก็คือนี่แหละค่ะคนน้ำพอง Channel วานี่แหละค่ะเดี๋ยว ตำนี้คือมันสิขูดนี่ห้อยเอียงขูดมันนี่ ค่ะนี่ครับตัวนี้ เป็นตำหนิ ตำหนิแน่นิดหน่อยธรรมดาเนาะค่ะเนาะค่ะเพราะว่ารถ รถไอ้พร้อมใช้งานค่ะนี่ค่ะมาเบิ่งข้างหน้าบาดนี้ ข้างหน้า แอร์เย็นนะค่ะเด้อแอร์เย็นค่ะคอนโซลด้านหน้า คอนโซลด้านหน้าดีๆค่ะแต่ว่าเฮาสิได้ไปทำความสะอาดเอาแต่ว่ากับบ่ใส่ปัญหาเนาะค่ะเนาะค่ะ บ่ใส่ปัญหาเลย พวงมาลัยพวงมาลัย power เด้อค่ะเด้อเป็นพวงมาลัย power บ่น่า พวงมาลัย power ค่ะพวงมาลัย power เอ็นแอร์เย็นเพียงพอค่ะแอร์เย็นเพียงพอเบิ่งหลังคา หลังคาบ่หัวบ่ผุบ่พังค่ะหลังคาดีๆเลยค่ะ เบิ่งไอ้ แคปข้างหลัง แคปข้างหลัง ตัวนี้สิมีตำหนิแน่นิดหน่อยเบาะค่ะคือเบาะขาดแต่ว่า มันเบาะขาดคือจังใดคือมันตั้งเป็นจังซี่เบาะเบาะเบาะเพิ่นเฮ็ดมาจังซี่ค่ะนี่ ค่ะแอร์เย็น แอร์เย็นเพียงพอค่ะพี่น้องค่ะ แอร์เย็นเพียงพอ หลังคา หลังคาดีๆค่ะบ่ผุบ่พังบ่ดำ ไฟลงไฟเลี้ยวเด้นะ
ได้ได้หมดได้ได้หมด
โอ้ยปิดเทียเดียวค่ะพี่น้องค่ะปิดเทียเดียวกึ๊บเลย ไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟหลังไฟท้ายออกเบิดค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งเครื่องเนาะค่ะเนาะค่ะมาเบิ่งเครื่อง ทะเบียนทะเบียนเต็มบ่
ภาษีบ่ขาด
ครับทะเบียนหกแปดน้ำขึ้นขาดมกราเนี่ย
เออทะเบียนเพิ่งขาดขาดมกรานี่ค่ะ แต่เครื่องเครื่องแห้งๆค่ะ
เครื่องแข็งๆเลยเครื่องดีๆเลย
เครื่องแห้งๆสุดยอดเลยค่ะ
เป็นรถสุภาพสตรีใส่ผู้เดียว
เต้
เออ
อุ้ยคือไล่แต่ว่ากล้องแม่ ค่ะเป็นรถผู้หญิงใส่ค่ะผู้หญิงใส่นี่สุภาพสตรีใส่มือเดียวรถมือเดียวเด้อค่ะเด้อค่ะรถมือเดียวค่ะเครื่อง เครื่องเพราะเครื่องใส่งานดีๆค่ะเครื่อง เครื่องบ่แห้งบ่เยิ้มเด้อค่ะเครื่องบ่แห้งบ่เยิ้มเลย ค่ะบ่แห้งบ่เยิ้ม เป็นมิตซูสตาร์ด้าเด้อค่ะเด้อค่ะเครื่องบ่เยิ้ม กับหม้อแบตตัวนี้เฮาสิได้เปลี่ยนออกให้ใหม่ เพราะว่าหม้อแบตแบตมันบ่เก็บไฟแล้วแต่ว่าซื้อมาไว้แล้วเดี๋ยวถ้าผู้ใดสนใจ เปลี่ยนแบตเปลี่ยนเปลี่ยนแบตออกให้ใหม่เลยค่ะเปลี่ยนแบตออกให้ใหม่เลยค่ะไฟตา
โอ้ยมีอร่อย
ไฟตาเดิมๆไฟตาเดิมๆเลย ค่ะไฟทะเบียนฉะเชิงเทราเด้อค่ะเด้อสี่เจ็ดห้าห้าฉะเชิงเทรา สนใจจังใดกะสอบถามกับเจ้าของรถเอาเด้อค่ะเด้อจะกระจังจังสี่ก็มีเด้อค่ะนี่ค่ะแผ่นความร้อนแผ่นกันความร้อนก็มีค่ะ แผ่นกันความร้อนก็มีนะคะค่ะเครื่องแห้งๆค่ะเครื่อง สุดยอดเลยค่ะเครื่องแห้งสิบ่ดีก็คือหม้อแบต แต่ว่าหม้อแบตบ่ใส่ปัญหาเขาซื้อมาไว้แล้วอยู่ในหน้ารถค่ะ หม้อแบตซื้อมาแล้วค่ะไฟตาเดิมๆสีเดิมๆสีเดิมๆบางๆค่ะสีเดิมๆบางๆราคาต่ำๆเด้อมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะรถคันนี้คนน้ำพอง Channel ขี่ผ่านมาเห็นราคาต่ำๆก็เลยเอามาฝากพี่ฝากน้องให้พี่น้องเบิ่งค่ะ เขาต้อนรับ ยังก็สิบสี่กุมภาเนาะสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ ค่ะต้อนรับสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ค่ะราคาต่ำๆ ค่ะ สิมีตำหนิกะมาเอาอันนี้ลงให้แหน่มาเอาอันนี้ลงให้แหน่ ฝากระโปรงให้ลงให้แหน่ มิตซูสตาร์ด้า ราคาต่ำๆค่ะพี่น้องค่ะสีก็สิเป็น ถลอกบ่แม่นถลอกหรอกเนาะมันสิเป็น สีอัน สีไอ้เก่าๆค่ะพี่น้องค่ะสีเก่าเฮาถ้าเฮาไปนี่เฮาก็ รถรถสายลุยค่ะพี่น้องค่ะรถสายลุยเลยเข้าหัวเข้าสวนบรรทุกยางพาราบรรทุกได้ซุแนวค่ะพี่น้องเข้าหัวเข้าสวนมื้อนี้เฮาสิเปิดราคาอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทค่ะพี่น้องค่ะ หกหมื่นห้าพัน บาท ราคาดำราคาต่ำๆค่ะ เจ้าของรถเพิ่นว่าต่อรองเอาเด้อค่ะเด้อต่อรองง่ายต่อรองง่ายต่อได้ต่อได้ขนาดคนน้ำพองบ่ทันได้ว่าได้เพิ่นก็ยังบอกคนน้ำพองว่าต่อได้ค่ะ รถสภาพดีสภาพดีค่ะพี่น้องค่ะ ซื้อไปคือพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ เดี๋ยวคนน้ำพอง Channel สิเอาข้างหน้านี่อันนี้หม้อแบตเฮาซื้อมาไว้แล้ว ค่ะหม้อแบตซื้อมาไว้แล้วคอนโซลด้านหน้า คอนโซลด้านหน้าสวยๆค่ะสวยๆสวยบ่มีตำหนิเลยค่ะสวยบ่มีตำหนิเบาะเบาะก็สิเป็นเบาะ เบาะหนังเบาะหนังสุดยอดเลยเด้อค่ะนี่ เบาะหนังใหม่ๆเลย เบาะหนังใหม่ๆเลยเพิ่นเปลี่ยนสงสัยสิเปลี่ยนออกให้ใหม่เบาะใหม่ๆอยู่นี่ เบาะหนังค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวคนน้ำพอง Channel สิขึ้นเบอร์โทรหน้าคลิปเด้อค่ะเด้อ ขึ้นเบอร์โทรหน้าคลิปสนใจจังใดก็โทรมาสอบถามเอาต่อรองเอาค่ะ เป็นรถสายลุย เขาหัวเขาสวนราคาเบาๆค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็คลิปมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพอง Channel เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ